ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนยอดดอยนะครับแต่ว่ามีปัญหาคือเราขึ้นตรงจุดนี้ไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้ขึ้นไปรอบนึงแล้วแต่ว่า ไม่ผ่านนะมันล้อมันฟรีเราจะลองขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งจากที่
ได้ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะครับลองดูทางนี้ถ้าไม่ได้คือเราคงต้องกลับ เดี๋ยวเราจะปีนข้างนี้ล้อหนึ่ง นะครับแล้วลองดูใหม่ โอเค น่าจะไปได้นะครับ ลองดู นี่มันเป็นจุดที่เขากำลังซ่อมถนนอยู่นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยมาขึ้นดอยเนี่ยไม่มีประสบการณ์จะเสี่ยงมานะครับ ตกดอยไปไม่สนุกนะ
ระวังมันที่สุดเลย
นี่รอบข้างก็เป็นชาวเขานะครับ ข้างล่างมองเห็นเมืองเชียงรายเลยนะครับ ไกลแล้วครับเราจะพิชิตยอดดอยแล้ว มา เห็นไหมด่านแรกเลยกาแฟ ปางขอน ชุมชนข้างบนนี้ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นะครับเรามีโบสถ์คริสต์อยู่บริเวณนี้เท่าที่เห็นแล้วนะ เคยขึ้นมาแล้วก็เห็นเป็นโบสถ์เป็นชุมชนแบบโบสถ์คริสต์นะครับวันนั้นเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง โรงเรียนจีนอยู่ซอยนี้ใช่ก่อ เดี๋ยวแค่นี้ใช่ไหม
จะได้ออก อืม
นี่คือที่พ่อทำงาน
อ๋อ
เราจะไปตรงลานที่เขาโล้ชิงช้ากัน พวกอาคารนะครับ ไม่ใช่โฟร์วิวอย่าขึ้นมานะครับ ผมก็ไม่ใช่โฟร์วิวแต่อาศัยว่ามาบ่อย อ่ะ จุดที่พีคที่สุด อีกจุดหนึ่งของ ดอยปางขอนฮัลโหล มาน้อย